อโมริมไฟเขียว การ์นาโช่-เมนู หลุดแผนแมนยู เตรียมโละซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเตรียมผ่าทีมครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ และล่าสุดชื่อของ2ดาวรุ่งอย่างอเลฮานโด การ์นาโช่ และค็อบบี้ เมนู ถูกแจ้งอย่างชัดเจนครับว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือรูเบน อโมริมสำหรับฤดูกาลหน้า จากรายงานของ The Athletic อโมริมได้พูดคุยกับนักเตะโดยตรง พร้อมบอกให้ทั้งสองเตรียมหาสโมสรใหม่ หลังปีศาจแดงพลาดโควตาฟุตบอลยุโรป และจำเป็นต้องปรับสมดุลทางการเงิน ให้สอดคล้องกับกฎ PSR โดยเฉพาะการ์นาโช่ครับที่เริ่มแสดงความไม่พอใจหลังถูกเปลี่ยนตัวลงในช่วงท้ายเกมนัดชิงยูโรปาลีกที่แพ้กับสเปอร์0-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่าทีของเขานั้นไม่เป็นที่ชื่นชอบของอโมริม และส่งผลต่อการตัดสินใจในอนาคตทันที ขณะเดียวกันคอบบี้เมนูมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษก็มีชะตากรรมคล้ายกัน แม้จะเคยเป็นความหวังของแฟนบอล แต่ภายใต้การคุมทีมของอโมริม เขากลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควร และถูกมองว่าไม่มีพื้นที่ในแผนระยะยาว ทั้งสองรายถูกขึ้นบัญชีขายอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การปล่อยพวกเขาออกไปจะช่วยทำให้สโมสร บันทึกกำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามกฎของบัญชี โดยไม่ต้องหักต้นทุนในการซื้อแต่อย่างใด แผนการปล่อยดาวรุ่งครั้งนี้ เป็นสัญญาณชัดเจนว่าทีมกำลังเตรียมรีเซ็ตใหม่ทั้งหมด โดยโฟกัสไปที่การเสริมผู้เล่นตามความต้องการของอโมริม ซึ่งเน้นแท็กติกชัดเจน และต้องการนักเตะที่ปรับตัวเข้ากับระบบได้ทันที หากดีลทั้งสองรายนี้เกิดขึ้นจริง จะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญของโครงการสร้างทีมใหม่ที่อโมริมวางไว้ และเป็นบทสรุปที่ชัดเจนว่าโรงละครแห่งความฝัน ไม่มีพื้นที่สำหรับความรู้สึก มีเพียงพื้นที่สำหรับผลลัพธ์เท่านั้น